มิถุนายน รู้ในสิ่งที่ไม่เคยรู้กับสำรวจโลก
บทบาทของปราสาทก็คือใช้ปกป้อง เจ้านายหรือกษัตริย์ครอบครัวของพวกเขา และทำหน้าที่เป็นศูนย์บัญชาการดินแดนที่พวกเขาได้มา
พบกับเบื้องหลังปราสาทหินยุคกลาง หนึ่งในกุญแจสำคัญในการศึกษาอารยธรรมมนุษย์ ในไขปริศนาการสร้างปราสาท
เราตกลงกันว่าจะลงไปสำรวจดู และตอนท้ายของวันนั้น เราก็เจอเศษไม้โผล่มาจากทราย ซึ่งตอนนี้ก็คือซากเรือเกาะรัตแลนด์
หลังจากพายุโหมกระหน่ำ กองเรืออาร์มาดาของสเปนก็กลายเป็นตำนาน ซากเรือปริศนาจะเป็นหนึ่งในกองเรือนี้หรือไม่ ในปริศนาเรือที่สาบสูญ
ยูนานเป็นภูมิภาคที่มีความหลากหลายทางชีวภาพมากที่สุดในประเทศ จึงเกือบมีทุกสภาพอากาศ และถึงแม้มณฑลนี้จะมีพื้นที่เพียงร้อยละสี่ของจีน แต่ก็เป็นแหล่งอาศัยของสิ่งมีชีวิตที่มีลักษณะเฉพาะที่สุด
สำรวจดินแดนแห่งภูเขา และบ้านของชนเผ่ากว่าครึ่งหนึ่งของชนเผ่าในจีน ในยูนนาน ดินแดนมหัศจรรย์
มีแหล่งโบราณคดีหลายพันแห่งที่ยังไม่ถูกค้นพบ ฉันรู้ว่าสักวันต้องเจอมัน
เปิดเผยความลับสำคัญที่ช่วยให้โรมันกลายเป็นมหาอำนาจผู้ยิ่งใหญ่ในโลกโบราณ ในเจาะลึกสถาปัตยกรรมโรมัน เปิดประสบการณ์ใหม่ตลอดเดือนมิถุนายน ทางช่องสำรวจโลก Good TV โทร ศูนย์ สอง ศูนย์ สอง หก สาม สาม เก้า เก้า